สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยนะครับ คนรวยๆเขาชอบปลูกกัน ต้นไม้สวรรค์ พืชมงคล ดึงดูดเงินทอง สิ่งที่เศรษฐีมักจะมีติดบ้าน ต้นไม้มงคลเสริมดวง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นมงคล ดังนั้นถ้าหากเรามีสิ่งที่เป็นมงคลมาอยู่ในบ้าน ก็ย่อมส่งผลดีแก่ผู้อาศัยในบ้านด้วย แต่ต้นไม้มงคลก็มีมากมายหลากหลายประเภท ทั้งแบบไม้ดอกและไม้ใบ สามารถหาปลูกได้ง่ายๆในประเทศไทยที่เป็นเขตเมืองร้อน มีความเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกต้นไม้มงคลในบ้าน ก็จะส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านได้รับมงคลตามไปด้วย ต้นคลาสซูล่า ต้นไม้สวรรค์ หรือต้นใบเงิน พืชชนิดนี้จะช่วยกรองอากาศและปกป้องคุณจากฝุ่นละออง และช่วยเพิ่มพลังงานบวกเข้ามาสู่บ้านของคุณ ห่วงจุ้ย เป็นปรัชญาจีนเก่าที่มีปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมและผู้คน ปรัชญาโบราณนี้มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับมาก และนักออกแบบตกแต่งภายใน นิยมนำมาใช้ร่วมกับการดำเนินงาน ทฤษฎีที่อยู่เบื้องหลังปรัชญานี้ คือทุกสิ่งบนโลกรวมอยู่ในจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่รวมเข้ากับพลังงานชีวิต หรือที่เรียกกันว่าพลังงานจิ หมายถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตที่มีผลบวกต่อชีวิตเรา ตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุไว้ พืชชนิดนี้ช่วยปล่อยพลังงานบวกที่เป็นประโยชน์ในทุกพื้นที่ของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการเงิน ดังนั้นหากคุณต้องการยกระดับสถานะทางการเงินของคุณ คุณควรมีพืชชนิดนี้ไว้ในบ้านของคุณ อีกทั้งมันยังนำความโชคดีมาให้คุณอีกด้วย พืชชนิดนี้เป็นที่นิยมทั่วโลก มันมีใบสีเขียวสวยงาม มีลักษณะคล้ายกับเหรียญ ใบหนาเรียบเนียน สามารถออกดอกเป็นสีชมพูหรือสีขาวขนาดเล็ก คล้ายรูปดาว ดอกของมันจะปรากฏในช่วงฤดูหนาว และบานสะพรั่งไปจนถึงฤดูใบไม้ผลิ ในเดือนตุลาคมถึงเมษายน มันจะแตกหน่อออกมาใหม่ แต่จะกลายเป็นสีน้ำตาล และเติบโตเป็นไม้ยืนต้น ทั้งนี้ พืชชนิดนี้เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและความโชคดี เหมาะที่จะนำไปเป็นของขวัญสำหรับขึ้นบ้านใหม่ ตามที่อ้างอิงจากปรัชญาจีน และสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับวางพืชชนิดนี้ คือมุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านคุณ นอกจากนี้จำนวนใบของพืชชนิดนี้จะส่งผลต่อโชคลาภและความมั่งคั่งอีกด้วยเช่นกัน ทั้งนี้เรื่องราวดังกล่าวเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ